อันนึงก็คือตัวเองเป็นคนชอบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เวลาที่ได้ดูเอ่อเรียกว่าเป็นบูธของพี่ๆจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยเข้ามาสาธิตการทดลองวิทยาศาสตร์ที่จังหวัดภูเก็ตตรงนั้นเนี่ยรู้สึกเป็นอะไรที่มันสนุกมาก แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากเรียนคณะวิทยาศาสตร์ แล้วพอตอนที่ขึ้นมสามจังหวะแรกๆตรงนั้นนะคะตอนนั้นต้องบอกว่าตัวเองเป็นรุ่นสองนะคะของพสวท.ก็ก็เริ่มเห็นโบรชัวร์มาวางอยู่ที่โรงเรียน แล้วก็บอกว่าถ้าเด็กเราได้เกรดมากกว่าเท่านั้นเนี่ยเราจะมีสิทธิสอบเข้าโครงการเนี่ยค่ะโครงการที่เรียกว่าพสวท.
จุดเด่นจริงๆมันมีหลายอย่างนะครับ อย่างแรกคือเรื่องของแนวทางในการที่เขาจะพัฒนาเรา นะครับ ว่าการเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีเนี่ยมันจะต้องเป็นได้อย่างไรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในกระบวนการการเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมันไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียวนะครับ เก่งวิชาการอย่างเดียวไม่เพียงพอ มันจะต้องมีเรื่องของจรรยาบรรณเรื่องของความรู้ความสามารถอื่นๆ ซึ่งจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ประสบความสำเร็จนะครับ และจุดสำคัญอย่างหนึ่งครับที่โครงการพสวทมีก็คือเรื่องของเครือข่าย ความเป็นพี่เป็นน้องการที่เรารู้จักกันแล้วก็มีความเข้าใจแล้วก็มีพูดง่ายๆ คือมีจุดมุ่งหมายเป้าหมายคล้ายๆกันนะครับทำให้ เมื่อเราเรียนจบกลับมาเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะช่วยงานแล้วก็สนับสนุนงานซึ่งกันและกันได้
อันหนึ่งที่ได้มากๆจากโครงการพสวท.ตั้งแต่ตอนนั้นก็คือว่าทำให้เราเริ่มมีความฝัน เราเริ่มมีอุดมการณ์ต้องบอกว่าบริบทในยุคนั้นเนี่ยก็คือว่าเราขาดแคลนนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็อาชีพอาจารย์มหาวิทยาลัย หรือว่าอาชีพของนักวิจัยในหน่วยงานภาครัฐทั้งหลายเนี่ยก็ก็คือมองรอพวกเราที่จะพวกเราจะกลับมาแล้วก็มาทำงาน พวกเราก็เลยมีความรู้สึกว่าคือพวกเราเหมือนเป็นความหวังของชาติอะนะคะก็คือว่าไปเรียนนะไปเรียนให้จบไปเรียนเอาความรู้กลับมา แล้วก็มาช่วยกันทำงาน แล้วก็ช่วยกันส่งต่อความรู้สู่รุ่นต่อไป ต้องบอกว่าสิ่งที่ได้มากๆเลยก็คือว่าการที่ได้ได้ปลูกฝังเรื่องเรื่องความฝันเรื่องอุดมการณ์นะคะตั้งแต่ตอนเป็นเด็กพสวทตอนเด็กค่ะ
ผมเนี่ยมีความตั้งใจว่าอยากที่จะเอาองค์ความรู้เอาความความสามารถเนี่ยไปช่วยในการที่จะเรียกว่าอะไรที่ช่วยประเทศได้ ก็อยากจะเอาไปช่วยนะครับ ประเทศมีมีความต้องการหรือมีมีอะไรที่เราช่วยได้ก็อยากไปช่วยให้หมดนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ ในในเชิงอุตสาหกรรมในเชิงการแพทย์นะครับ ซึ่งก็เทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยสามารถที่จะไปช่วยได้หลายอย่างเลยนะครับ รวมไปถึงแม้กระทั่งเรื่องของการศึกษา นะครับ ก็อยากจะเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่เรามีเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถที่จะไปช่วยเป็นองค์ความรู้เป็น แรงบันดาลใจ ผมมั่นใจว่าโครงการพสวทเนี่ยเป็นโครงการหนึ่งที่มี วิธีคิดมีกระบวนการมีการดำเนินงานที่ที่สามารถที่จะพัฒนาน้องๆทุกๆคนเนี่ยไปสู่จุดที่เรียกว่า คุณมีความสมบูรณ์แบบในการที่จะเป็นผู้ที่จะนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยมาพัฒนาประเทศได้ในอนาคต